ก็ side story ก่อนเข้าเรื่องนะครับ คือช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเราซื้อกล้อง Sony A6700 มาใช้ ซึ่งเป็นกล้อง APS-C โดยคิดไว้แล้วว่าเดี๋ยวทาง Viltrox เนี่ยก็คงทำ Line Up APS-C มาเพิ่ม แต่ก็ไม่คิดว่ามันจะออกมาเป็นเลนส์ตัวที่อยากได้พอดี แล้วก็เป็นเลนส์ที่เราจะเอามาเล่าในวันนี้นะครับ เพราะงั้นคลิปนี้เนี่ยน่าจะอวย อวยเลยแหละ อวยเลย <laughs> อวยเลย อ่ะเดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องเลนส์ที่เพิ่งเปิดตัวใหม่จากทาง Viltrox นะครับ Viltrox 25 f1.7 เลนส์ APS-C ที่มีทั้ง E mount Z mount แล้วก็ X mount ครับ วันนี้ขอพูดแบบอย่างง่ายนิดนึงนะครับ เพราะว่าสินค้าตัวนี้มันจริง ๆ มันเข้าใจง่ายเนาะก็คือเลนส์ที่ใช้กับเซนเซอร์ APS-C หรือว่ากล้องที่มีขนาด crop sensor ลงมาหน่อย แล้วก็เป็นเลนส์ละลายหลังที่ได้ระยะ จากตัวเลขเนี่ยคือระยะ wide แต่พอ crop ไปแล้วเนี่ยเราจะได้ระยะ normal ที่กำลังดีเลย ตัวเลข 25 เนี่ยก็คือตัวเลขของเลนส์นะครับ แต่พอเราเอาไปใส่ในกล้อง APS-C เนี่ยเราจะต้องคูณระยะมันไปให้เป็นระยะเทียบเท่ากับ 37.5 มิลลิเมตร จริงๆ มันก็ใกล้เคียงกับเลนส์ 35 มิลลิเมตรที่ถ้าใครดูช่องเราหรือว่าดูไลฟ์เราเนี่ยเราก็จะบอกว่าเลนส์ระยะ 35 เนี่ยเป็นเลนส์ระยะที่ใช้ค่อนข้างง่ายเลย เพราะว่ามันไม่ได้แคบจนเกินไป แล้วก็ไม่ได้กว้างจนจัดองค์ประกอบยาก โดยรวมแล้วเลนส์ตัวนี้ออกมาในเงื่อนไขที่ค่อนข้างดีเลย เพราะงั้นถ้าจะให้เข้าใจง่ายๆนะครับ เลนส์ตัวนี้ก็คือเลนส์ที่ใกล้เคียงกับระยะ 35 บน full frame ได้ f 1.7 ละลายหลังได้ แล้วก็ระบบ support อื่นๆ ที่ทำให้เลนส์ตัวนี้มันใช้ง่ายมาก ไม่ว่าคุณจะเป็นมือฉมังมือใหม่เนี่ย เลนส์ตัวนี้สามารถใช้งานได้ดีเลย เรามาเข้าช่วงเทคนิคกันนิดนึงนะครับ เลนส์ตัวนี้ความยาวอยู่ที่ 5.6 เซนติเมตรนะครับ แล้วก็เส้นผ่านศูนย์กลางเนี่ยอยู่ที่ 6.4 เซนติเมตร ขนาดค่อนข้างเล็กเลย ที่มีน้ำหนักอยู่ที่ 170 กรัมครับ โดยที่ไซส์ของฟิลเตอร์เนี่ยหรือว่า filter thread เนี่ยอยู่ที่ 52 มิลลิเมตรเท่านั้นเองครับ เล็กๆ หาใช้งานได้ง่ายเลย รูรับแสงเนี่ยกว้างสุดที่ 1.7 แล้วก็แคบสุดที่ 16 ส่วนใบเบสเนี่ยให้มาที่ 9 ใบ โดยที่ตัวมอเตอร์โฟกัสเนี่ยเป็น STM มอเตอร์นะครับทำงานได้ค่อนข้างเงียบเลย แล้วก็ไวมากๆ ระยะโฟกัสใกล้สุดของเลนส์ตัวนี้นะครับอยู่ที่ 30 เซนติเมตรเท่านั้น โดยที่body ของเลนส์เนี่ยก็ไม่ได้มีปุ่มหรือว่าสวิตช์อะไรให้มาเลยนะครับ จะมีแค่วงแหวนปรับโฟกัสเท่านั้นเลย ส่วนที่ท้ายเลนส์เนี่ยก็ยังเป็นเมาส์โลหะมาให้อยู่นะครับ แล้วก็ตามสไตล์ Viltrox ก็จะมีพอร์ต USB-C ที่สามารถใช้อัพเฟิร์มแวร์ของเลนส์ได้นะครับ เลนส์ Viltrox ก็จะสามารถอัพเฟิร์มแวร์ผ่าน USB-C ได้ง่ายๆแบบนี้ทุกตัวเลยนะครับ แล้วก็ในกล่องเนี่ยทาง Viltrox เขาได้ให้ถุงผ้ามาด้วยนะครับ เป็นถุงผ้าสำหรับพกพา ผืนประมาณนี้ ก็ยังแถมมาให้เหมือนเดิม คือหลังจากได้มานะครับ เราก็ได้เอาเลนส์ตัวเนี้ยไปประกอบกับ Sony Alpha 6007 แล้วก็ลองเอาไปถ่ายรูปพี่ลูเบียมา เดี๋ยวลองดูตัวอย่างรูปกันได้ว่าออกมาเป็นยังไง ที่น่าสนใจของเลนส์ตัวนี้กันนะครับ คือเลนส์ในซีรีส์ Air ของ Viltrox เนี่ยทำออกมาได้น้ำหนักเบามาก อย่างเลนส์ตัวเนี้ยแค่ 170 กรัมเท่านั้นเอง ก็เรียกว่าเบาดีเลย แล้วก็ยังรองรับเมาส์เลนส์หลายเมาส์ด้วย อย่าง Sony E Mount ก็มีให้ Fuji X Mount ก็มีให้ หรือว่า Nikon Z Mount ก็ยังมีให้นะครับ แล้วก็ด้วยความที่มันเป็นยี่ห้อ Viltrox นะครับ ก็เจ้าของเขาบอกแล้วว่าเขามุ่งเน้นไปที่การถ่าย Portrait เลย เพราะงั้น skin tone ที่ได้จากเลนส์ตัวนี้เนี่ยสำหรับผิวคนเอเชียแล้วเนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ ด้วยความที่เป็นเลนส์ 12 ชิ้นเลนส์ 10 กลุ่มเนี่ย ตัวนี้ไฟที่ได้ออกมาเนี่ยก็ออกมาดีเลย แล้วก็ยังได้ความคมอยู่นะครับ ไม่ได้แบบเป็นวุ้นๆเหมือนกับเลนส์ราคาถูกทั่วๆไป โดยในขณะที่เลนส์ราคาเท่าเนี้ยไซส์เท่าเนี้ยแต่มอเตอร์ที่ใช้โฟกัสเนี่ยเร็วมาก ก็คือใช้ทำงานได้ทั้งวิดีโอทั้งภาพนิ่งเลยสำหรับคนที่เป็น hybrid user ที่ใช้ทั้งภาพนิ่งทั้งวิดีโอเนี่ยเลนส์ตัวเนี้ยก็คือพกติดกระเป๋าไว้ได้เลยครับ คุณได้ใช้มันแน่นอน แล้วก็ระยะเทียบเท่าใกล้เคียงกับ 35 มิลลิเมตรเนี่ยเป็นระยะที่เราใช้ถนัดมาก มันถ่าย portrait ได้ง่ายมาก แล้วด้วยความที่มันเป็นเลข 25 แปลว่าหน้าคนมันจะไม่ได้บานออกเท่าเลนส์ tele นะครับ แล้วก็ได้ภาพในขนาดที่ใกล้เคียงกับเลนส์ normal ด้วยนะครับ เพราะงั้นมันก็เหมือนกับว่าได้ความสามารถที่หน้าไม่บานของเลนส์ wide มา ในขณะที่ขนาดภาพเนี่ยยังเป็น normal อยู่ ก็ใช้ได้ ส่วน f1.7 เนี่ยตัว bokeh ไม่ได้อลังการมากนะครับ ก็คือยังมีให้เห็นขึ้นมาบ้าง ละลายหลังแยกตัวแบบออกจากฉากได้ค่อนข้างดี ส่วนเรื่องข้อควรระวังจากเลนส์ตัวเนี้ยครับ คือเลนส์ตัวเนี้ยไม่ได้มีสวิตช์หรือว่ามีปุ่มอะไรให้เลยสำหรับใครที่ต้องการการตั้งค่า manual focus หรือว่าการตั้งค่าฟังก์ชันต่างๆเนี่ย ตัวนี้ก็อาจจะต้องไปปรับที่กล้องแทน ซึ่งกล้องมันก็สามารถตั้ง shortcut ได้นะ ก็ไม่ได้เป็นปัญหาขนาดนั้น แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือสำหรับใครที่ซีเรียสเรื่อง flare หรือ ghost มากๆนะครับ ตัวนี้ให้ flare ที่ค่อนข้างใหญ่เลย ถ้าเราถ่ายย้อนแสงไปเนี่ย ก็คือจะเห็น flare แน่นอน แต่ว่าอันนี้เป็นความเห็นจากพี่ทีมคือเพื่อนเราคนหนึ่งที่ได้ลองเลนส์ตัวเนี้ยนะครับ เขาบอกว่า flare ที่เกิดขึ้นในงานวิดีโออ่ะเขาชอบมาก เพราะว่ามันเป็น flare ที่มี character ซึ่งในสายวิดีโอที่เขาว่านะครับคือเป็นสายที่ชอบ character ของเลนส์อยู่แล้ว เพราะงั้นถ้าคุณชอบ character flare ของเลนส์ตัวนี้เนี่ยก็ลองดูว่าตรงนั้นมันเป็นข้อดีให้คุณได้ไหม หรือว่ามันเป็นจุดหนึ่งที่คุณยัง concern อยู่ก็ลองเอาไปเทียบชั่งน้ำหนักกันดูนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งโฟกัส 30 เซนติเมตรเนี่ยสำหรับเราเรายังคิดว่ามันยังไกลอยู่นะ ไม่ได้ใกล้มาก เพราะงั้นการเอาไปถ่ายของเล็กๆเนี่ยหรือว่าการถ่ายที่ใกล้เคียงกับระยะ macro เนี่ยก็อาจจะไม่ได้เหมาะขนาดนั้น แต่ว่าถ้าถ่าย portrait ถ่ายคนเนี่ยก็คือครึ่งตัวได้สบายเต็มหน้าได้สบายนะครับสำหรับเราแล้วเนี่ยเลนส์ตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วก็คือเป็นเลนส์ที่ถนัดเลยแหละคือการได้มันมาในวันแรกเนี่ยก็สามารถใช้งานถนัดกับระยะเนี่ยได้โดยปริยายบวกกับน้ำหนักที่เบาแล้วก็กล้อง APS-C ก็เป็นกล้องที่เบาอยู่แล้วนะครับคือมันพกไปเที่ยวได้สบายๆเลยหรือว่าแอบติดไปหน่อยระหว่างวันที่แบบออกไปคุยงานออกไปทำงานเนี่ยถ้ามีเวลาก็เอาไปถ่ายรูปเล่นได้พอรวมกับกล้อง APS-C แล้วน้ำหนักรวมประมาณ600กรัมก็ยังเป็นน้ำหนักที่พอพกได้นะครับส่วนเรื่องที่ตัวเราเองเนี่ยอยากให้ Viltrox ปรับปรุงมานิดหน่อยก็คือ อยากให้เปลี่ยน hood มันหน่อย <laughs> ให้มันเล็กกว่านี้หน่อยเพราะเรารู้สึกว่า hood มันค่อนข้างใหญ่เลยถ้าปรับให้ hood เล็กกว่านี้ได้ก็อาจจะเป็นเรื่องที่ดีขึ้นแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่ขนาดนั้นนะครับแล้วก็สำหรับใครที่อยากให้ลองเอาไปเปรียบเทียบในพี่น้องตระกูล Air อย่าง 35 1.7 เนี่ยเดี๋ยวเราจะลองหาเวลาทำคลิปแยกมาอีกคลิปหนึ่งให้ เพื่อที่จะได้ลองเปรียบเทียบให้คุณเลือกได้ว่าจะเอา 25 หรือว่า 35 ดีส่วนคนที่สนใจเลนส์ตัวนี้นะครับก็สามารถไปดูได้ที่ Snapshot Fortune Town ชั้น 2 คือตอนนี้เขามี Viltrox ตั้งอยู่หน้าร้านครบเลย คือไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ Air อย่าง 25 35 56 เนี่ยก็คือไปลองได้ที่หน้าร้านเลยชอบระยะไหนก็ลองไปซื้อระยะนั้นได้เลยส่วนใครที่ไม่สะดวกไปที่หน้าร้านนะครับแต่ว่าก็ดูรีวิวแล้วก็ชอบแล้วก็อยากได้ก็สามารถสั่งซื้อได้ตามแพลตฟอร์มออนไลน์ของทาง Snapshot หรือว่าอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยก็เมนไว้ข้างล่างหรือว่าทักไปที่เพจ Facebook ของทาง Snapshot เขามีแอดมินคอยตอบให้ครับ ราคาของเจ้าตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ 5,990 บาท มีประกันให้ด้วยนะครับแล้วก็ใครที่มีปัญหาอะไรเนี่ยก็สามารถส่งที่หน้าร้านเขาให้ช่วยเช็คได้เขามีพี่ๆนั่งอยู่รอ support ทุกคนเสมอก็คือซื้อจากร้าน Snapshot เนี่ยหายห่วงเลยไปที่หน้าร้านทุกคน friendly น่ารักลองไปดูได้นะครับส่วนใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับหรือว่าติดตามมาตั้งแต่ตอนที่เริ่มทำรีวิวตั้งแรกๆเนี่ยก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับตอนนี้คน sub เราอยู่ที่ 1,500 คนแล้วแต่เดี๋ยวเราจะ run ต่อไปเรื่อยๆนะครับก็หวังว่าทุกคนจะยังติดตามกันต่อไปขอบคุณที่ดูจนถึงตอนนี้ครับแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้าไปละ